1,200 เท่าใด 1,290 กว่าบาทพู้นน่ะ สิได้เบิกเงินเขาใหม่อยู่ เบิกเงินเป็นหนี้เขาอีกจักคราวก่อนพี่น้อง เบิกล่วงหน้าก่อน ก็บ่มีเงินนี่ล่ะ แต่ก่อนบ่ได้เป็นหนี้เขาหลายปานนี้ เดี๋ยวนี้เป็นหนี้เขาหลายหลาย หน่ายแฮง หาเงินบ่ทันคนใช้พี่น้องเอ้ย คนใช้หน่วยตากรอบหนึ่ง คนผู้หาเงินผู้เดียว หาเงินบ่ทันคนใช้ จักเฮ็ดแนวใด อดทนเอา ขอบคุณหลายๆ เด้อ ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้องเอ้ย อันนั้นก็บ่ทันเฮ็ดไฮไลท์อยู่เด้อ ไปเฮ็ดไฮไลท์ก่อน จั่งค่อยสิไปอันนี้ เฮ็ดข้าววันนี้ใส่ไฮไลท์ เฮ็ดไฮไลท์แล้วสิไปเฮ็ดอันนั้น สิไปขึ้นข้างบนเฮ็ดความสะอาดให้เขาก่อน ไปล้างห้องนงห้องน้ำก่อนบัดนี้ ก็สิไว้จั่งซี้ล่ะ <laughs> จิ้มจอกๆ ก็สิลาไปเฮ็ด ทำความสะอาดบ้านก่อน <laughs> เอาไปเปิดไอ้ติดเทียนไว้ซื่อๆ <laughs> ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้อง เพิ่นเห็นเพิ่นไลฟ์สดเลยขึ้นไปเบิ่งเพิ่น เอาอีกเครื่องหนึ่งไปเบิ่งก่อน ไปทำงานบ้านจักคราวก่อนบัดนี้โอ๊ย ไปทำงานให้นายก่อนย้านเขามาย้านเขาว่าให้ ย้านเขาว่าให้พี่น้องไปทำงานบ้าน มันยากเราเป็นลูกน้องเขามันยาก เดี๋ยวเขามาเขาสิ งมตั้งแต่อย่างเดียวไหลบ่ไปเฮ็ดงาน เขาว่าให้ก็สินั่นอีก อ้อ ยากแรง ถุงเท้ามันบ่ทันใส่ถุงเท้า ถุงเท้าเขาตัวนี้ เท้าเขามา ถุงขาก็บ่ครบอันจักอันเนาะไปทางไหนกันเนาะ มื้อใหม่ว่างๆสิมาจัดถุงขาไว้อยู่อันนี้โอ๊ย ทอกันนะ อีกข้างหนึ่งไปข้างหนึ่ง นั่น ข้างนี้ก็บ่มี ข้างนี้ก็บ่มีคู่ ถุงบ่คู่กันจักเทื่อ วันนี้ขอย้ายอัน ยาวขึ้น20นาที มีคนมาดู300ครั้งโอ้สุดยอดสุดยอด ดีตัวนั่นน่ะ